สวัสดีครับ ผม Chakkree ติยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปรีวิวออก chakkree_tools รุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวจะออกเป็นรุ่น.2.5 แล้วนะครับ ใน เว็บFacebook ของการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็ได้ทำการอัปเกรดก็คือให้สามารถคำนวณตัว grid line เนี่ยสามารถสลับได้เดี๋ยวติดตั้งแล้วแสดงให้ดูนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่มความสามารถก็คือผมเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งเข้าไปก็คือ Run Projection นะครับ เดี๋ยวก็จะแสดงให้ดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพออัดคลิปนี้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการกด Publish เผยแพร่ไปนะครับ ดังนั้นจุดดาวน์โหลดก็อยู่ที่จุดเดิมนะครับ ก็คือ ไอเว็บเดิมมันเป็นรุ่น.0204 เดี๋ยวพอผมกดอัปเดตมันก็จะปล่อยรุ่น.02.0.2.5 ไปนะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยวันนี้ฮะ 20 มกราที่เราผมอัด record ไว้นะครับ เอาละเรามาดูตัว extension กันนะครับSketchUp ตัวนี้ผมก็ใช้เป็น SketchUp Make นะครับ เป็นตัวสำหรับใช้งานเพราะว่าผมใช้ให้นักศึกษาใช้งานได้จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่า Make ตัวนี้เขาจะให้ไว้ในการทดลองนะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำการติดตั้งครับมาที่ตัว Windows แล้วก็ Extension Manager ซึ่งผมได้ทำการถอนตัวเก่าออกไปแล้วนะครับ ดังนั้นในนี้จะไม่มีใครยังไม่ถอนออกก็ต้องกด Manage แล้วก็มากด Uninstall ตัว chakkree_tools ตัวเก่าไปนะครับ ผมถอนออกแล้วนี้ผมก็ติดตั้งเลยนะครับกดปุ่ม install นะครับตอนนี้ผมก็เลือกเจ้าตัว.2.5 นะครับ ตัวล่าสุดที่เป็นดาวน์โหลดมานะครับ ติดตั้งเรียบร้อยก็จะปรากฏตัว tool ขึ้นมานะครับ ซึ่ง tool ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 แถวเหมือนเดิมครับ ก็คือเจ้าตัว3แถวเนี่ยครับ3แถวนี้แต่ว่าผมจะพูดถึงแค่ 2 ปุ่มแล้วกันนะครับ เอาละเรามาดูปุ่มแรกก่อนนะครับ ปุ่มแรกก็คือที่ผมทำการอัปเกรดก็คือเจ้าปุ่มตัวนี้ฮะ grid ฮะ จริงๆแล้ว grid ตัวนี้มันก็เป็นตัวเก่าดั้งเดิมแหละครับ แต่ว่าในตัวเก่าเนี่ยผมจะให้ทำการ swap ตัวนี้แต่ว่ามันจะไม่คำนวณให้นะครับดังนั้นเวลาเราใส่เนี่ย absolute ก็คือจะอ้างอิงแกน s พิกัด นับไปเรื่อยๆครับ ก็คือ 0 แล้วก็ 3,500 มิลหรือ 3.5 เมตร แล้วก็มา 3.6 เมตร นั้นเราต้องไล่แบบว่า mark ขีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เรียกว่าตำแหน่งสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจเราจะมากดเป็น relative ตอนนี้คำนวณแล้วครับ สังเกตดูดีๆฮะนี่ผม swap ไปนะครับ ดังนั้นเราจะใช้วิธีอ้างอิงก็คือ ไอ้เบอร์1เนี่ยเป็นค่าสมบูรณ์อัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะมันไม่รู้จะ reference กับใคร โดยมากผมก็เริ่มต้นที่0แล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครจะเริ่มต้นที่ลบ 1,000 หรือลบ 1 เมตรก็ตามแต่ใจนะครับแต่แล้วพอมาอันที่2เนี่ยมันก็จะ reference เทียบกับไอ้เบอร์1นะครับ ก็คือ ถอยออกมาเท่ากับ 3 เมตรครึ่ง แล้วก็ถัดมาไอ้เจ้าตัวแกนที่ 3 ก็จะถัดมาเท่ากับ 3 เมตรฮะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มก็กดข้อมูลเพิ่มไปแล้วกันนะครับดังนั้นจะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถ swap ได้แล้วครับ ก็คือเอาไว้แต่งได้ ผมก็จะไว้แต่งแบบสมบูรณ์มั่ง ไว้ใส่แบบ Absolute มั่ง Relative มั่งก็แล้วแต่นะครับ บางทีผมก็กำหนดป้อนเป็น 2 แบบแล้วก็สร้างเส้น grid ทีนี้เส้น grid ของผมเนี่ยมันก็จะมีลักษณะก็คือสามารถ re-edit ได้นะครับ re-edit ได้นั้นถ้าจะ re-edit ก็คืออย่างเช่นผมไม่อยากได้หน่วยตัวนี้นะครับ ผมก็จะมากดไอ้ตัว Windows แล้วก็ Model Info ผมก็จะไม่แสดงหน่วยนะครับ ไม่ Display หลังจากนั้นต้องการให้มันวาดใหม่ ผมก็ต้องเปิดไอตัวหน้าต่าง Dialog ก่อนนะครับเปิดหน้าต่าง Dialog เสร็จแล้วก็มาเลือก Dialog พอเลือก Dialog มันจะไปโหลด Data เก่ากลับมาครับ นี้พอไปโหลด Data เก่ากลับมาเราก็มาสวิตช์แล้วก็แก้ไขได้นะครับ เช่น ตัวนี้ก็คืออย่างเช่นปรับตัวเลขหรือจะเพิ่มก็ได้ฮะ4คอมมาแล้วก็ขยับมาอีกประมาณ 4 เมตร นี่เป็นแบบ Relative พอผมสวิตช์มาเป็น Absolute เห็นไหมครับว่ามันจะบวกจาก 6 มากลายเป็น 1,000 10,500 เลยนะครับ หรือจะ swap กลับเป็น Relative นี่ก็จะมีความสะดวกมากขึ้นในการคำนวณนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอเวลาไปเขียนโค้ดเพิ่มก็คือ ผมอยากให้มันวาดรูปตัวนี้เพิ่มต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ SVG Scalable Vector Graphic ในแสดงผลนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปเพิ่ม Engine ให้มันอีกนิดหนึ่งนะให้เจ้าตัวหน้าตาตัวนี้มันมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับนี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนอย่างน้อยก็พอจะสะดวกขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในการกำหนดเส้นกริดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอปิดเส้นกริดเลยนะครับความสามารถเส้นกริดก็มีเท่านี้แหละครับ ก็คือสามารถสวิตช์ได้ swap ได้ก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับ เป็นแบบ Relative หรือจะเป็นแบบ Absolute แล้วก็ป้อนค่ากำหนดพิกัดกริดให้มันไปนะครับ แล้วก็สามารถ edit grid ได้นะครับ ต่อมาผมขอดูตัวต่อไปเลยก็คือผมจะขอ แนะนำตัวปุ่มใหม่นะครับ ปุ่มใหม่ตัวนี้จะเป็นปุ่มเรียกว่าผมตั้งชื่อว่า projection แล้วกันนะ ก็เหมือนเขียนรูปด้าน รูปแปลน top view แล้วก็ side view นะครับ ก็คือ map มันออกมาเป็นแกน x แกน y แกน z อย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างสักอันหนึงแล้วกันฮะ ตอนแรกสุดเดี๋ยวผมขอยกเป็น footing แล้วกันนะ ผม generate footing มาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็วางไว้สักจุดหนึ่งนะวางไว้ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นผมก็เขียนในตัวแทนขึ้นมาครับ อย่าง footing ตัวนี้ผมได้มาแล้วฮะ ผมก็ขอ move มันมา เอาละผมมาลอง map ฮะ footing ตัวนี้เราสามารถ map หรือ projection มันได้นะครับ ผมก็จะเริ่มทำการเลือกไอ้เจ้าตัวสิ่งที่ผมต้องการ projection เช่น footing นะครับ ผมก็กดปุ่มปั๊บขึ้นมาแล้วครับทีนี้ก็เลือกฮะว่าให้อยู่ในระนาบไหน x y ก็คือแดงเขียวก็คือ top view นั่นเอง เสร็จแล้วก็ถ้าเรา drop ลงมาเป็น y z y z ก็คือจะเป็น แกน y สีเขียวกับแกนน้ำเงินก็คือจะอยู่มุมมองตั้งฉากกับแกน x นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือ zx ก็คือตั้งฉากกับแกน y นั่นเอง ส่วนตัวระยะเยื้องก็คือจะเยื้องจาก centroid ของกลุ่มที่เราเลือกนะครับเรามาลองดูตัวแรกก่อนคือ y z x y นะครับ กดโอเคปั๊บมันก็จะทำการไปอ่านข้อมูล ทีนี้เวลามันไปอ่านข้อมูลเนี่ยมันจะอ่านนานนิดนึงก็คือมันจะไปอ่านผิวทุกผิวแล้วก็หาเส้นขอบนะครับ ที่ผมลงไว้ใน Facebook นะครับว่าผมไปเอาอัลกอริทึมมาจากของ SD Mid นะครับเขาก็จะไปเขียนเป็นการ mapping ไว้ ผมก็เอามาลองดัดแปลงดูฮะเอาละเดี๋ยวลอง map ดูฮะถ้าเกิดจะเอาไว้เป็นรูปด้านกรณีรูปด้านก็กดมาแล้วก็เลือกเป็นระดับไอตัว YZ ฮะแล้วก็กดโอเคฮะมันก็จะ map มาไว้อีกด้านหนึ่งว่า YZ ก็คือตั้งกับแกนตั้งฉากแกน x ถ้าเราเอาอีกแกนหนึ่งก็คือกด map ปั๊บแล้วเราก็เลือกอีกอันหนึ่งก็คือเป็น ZX นะครับ ZX แล้วก็ระยะเมตรหนึ่งก็ตอบโอเคปั๊บมันก็จะ map ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นกรุ๊ปของลายเส้นนะครับเอาไว้ map ดูแล้วก็ไปเขียนเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ทีนี้เส้นมันจะมาทุกอันเลยพอดีเหล็กเส้นเนี่ยมันเกิดจากผิวหลาย ๆ ผิวซ้อนกันมันก็เลย map มาหมดนะครับ เป็นอัลกอริทึมแบบง่าย ๆ นะครับอาจจะสู้ของ Layout ไม่ได้ Layout ที่งั้นถ้าใครต้องการสวยก็คงต้องแนะนำให้ไปใช้ รุ่น Pro แล้วกันนะครับ ก็ไปซื้อรายปีรุ่น Pro ได้พอดีผมใช้ สำหรับประกอบการสอนเล็กๆ น้อยๆนะครับ ผมก็เลยต้องหาทางทำยังไงก็ได้ให้มัน map ออกมา เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะแนะนำว่ามันจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอลบทิ้งก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะเพิ่มเติมก็คือ เดี๋ยวผมจะเอาไป map คู่กับเจ้าตัว SVG วางในกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมต้องเพิ่มปุ่มอีกนิดนึงก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องระนาบฮะคือ SVG ของผมเนี่ยมันจะ export เฉพาะระนาบ XY เท่านั้นดังนั้นเวลาเรา map มาเดี๋ยวบางอันมันไม่อยู่ในระนาบ XY เดี๋ยวต้องหมุนนั้นนิดนึงฮะ เดี๋ยวผมเขียนโปรแกรมไว้แล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ติดปุ่มไว้นะครับมาลองเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมสักนิดนึงฮะ ถ้าเกิดผมต้องการวางไอ้ตัวหน้าตัด footing เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูซิ สมมติว่าผมสร้างไอ้เจ้าตัวเสาขึ้นมานะครับ แต่ผมอยากให้มันมีหนวดขึ้นไปข้างบนนิดนึง หนวดตัวนี้ขึ้นไปข้างบนสัก 150 แล้วกันตอบโอเคปั๊บมาแล้วฮะ อันนี้ผมก็กดเลือกในตัวเสาตอม่อตัวนี้ขยับมา คราวนี้เดี๋ยวเราจะ map มันเข้ามา ผมต้อง mark ตำแหน่งมันไว้นิดนึงเพื่อว่ามันจะได้มีจุดที่เป็นตัว center นะครับเส้นนี้มันจะ cross มา center เดี๋ยวผมจะ move มาให้มันอยู่จุดตรงประมาณด้านบนนะครับ กด move แล้วก็ประมาณจุดนี้ฮะ center 00นะ00 จุดนี้มันจะอยู่ที่ origin อันนี้ต้องพยายามขยับนิดนึงฮะนี่กระโดดเข้าตัว mid แล้วนะฮะ พอขยับเข้าตัว mid เสร็จผมก็ลบเส้นตัวนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เลือกคู่ฮะ เลือก 2 อันเลย เลือก 1 แล้วเลือก 2 นะครับ แล้วเราก็ทำการกดไอ้ projection นี้กด projection ผมจะให้มัน map ลงไปในแกน zx ระยะก็คือเข้าไปสักบวก 1 เมตรนะครับ เดี๋ยวรอมันเขียน คราวนี้พอเพิ่มเป็น 2 วัตถุเนี่ย มันใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งฮะ ก็จะ map ออกมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับเขียนภาพประกอบเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะเอาไว้อธิบายอะไรสักอย่างเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นรูป 2D ประกอบเพิ่มเติมได้สำหรับโมเดล 3D ของเรานะครับก็เพิ่มให้อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็พอจะทำงานได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ทำงานได้ดีนักนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกสักอันนึงแล้วกัน แต่ตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ run พร้อมตัวอื่นนะครับ เพราะว่าเหล็กปอกเนี่ยมันค่อนข้างมี surface ค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าตัวนี้ผมก็เลยไม่แนะนำว่าไอตอน run ตัวนี้จริงๆแล้วผมไม่อยากให้ run คู่กับตัวอื่นนะครับคือคานเนี่ยพยายามให้ run เดี่ยวนะครับทีนี้ผมก็จะจำลอง run ให้มันแยกเดี่ยวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม move มันออกมาก่อนนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็ทำการขอหมุนมันนิดนึง หมุนมันหน่อยสิ90 องศาปั๊บเดี๋ยวหมุนด้านหลังปุ๊บ หมุนมาสัก 90 องศาได้ละอันนี้ก็ move เดี๋ยวขอ move มันไปจึ้งเข้าไปติดขอบนิดนึงฮะอันนี้ผมขอใช้มุมนี้แล้วกันกระโดดไปจึ๊กมุมอันนี้กระโดดเข้าแล้วฮะอันนี้ถ้าเกิดเลือก 3 ตัวนะครับผมคงจะไม่เลือกในคลิปนี้เลือก 3 ตัวนี้นานมากเลยแต่ไม่เป็นไรผมใช้วิธีก็คือเดี๋ยวเรา map แล้วให้มันอยู่ในระนาบZX แล้วไป100 1,000 มิลมันจะไปอยู่จุดเดียวกันฮะถึงมันจะแยกคนละ object แต่ว่ามันก็สามารถไปปรากฏได้นี่ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ใช้เวลาในการ gen นานนิดนึงฮะโอ้ มาละมาละนี่ฮะเรียบร้อยได้ เราก็เอาแบบง่ายๆแบบนี้คือจันแยกชิ้นนะครับนี่ถ้าใครเลือก 3 ชิ้นพร้อมกันเนี่ยผมคงไม่แสดงให้ดูคือนานมาก อันนี้ผมก็ใช้วิธีก็คือ make นิดนึงก็คือขยับไปหน่อยขยับเอาก็คือสร้างทีละชิ้นทีละชิ้นงั้นผมก็แนะนำว่าอย่าไปแบบ ใจถึงเราไปเลือกหลายๆชิ้นแล้ว map รวดเดียว อันนี้รอกันนานเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะหยุดยังไงด้วยนะครับ อาจจะค้างได้ผมไม่แน่ใจดังนั้นเวลาเล่นตัวนี้ก็ save ไว้นิดนึงนะครับ แนะนำให้generate ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับทำทีละชิ้นอย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆทำทีละชิ้นแล้วก็ map อย่างที่ผมทำเนี่ยครับก็คือแยกเจ้าตัว คานชิ้นหนึ่งแยกเจ้าตัวตอม่อ footing อาจจะพอรวมกันได้เพราะว่ามัน gen ไม่ค่อยเยอะฮะอย่างน้อยก็เอาไปทำพวก shop drawing ได้นะครับ นักศึกษาจะได้เอาไปทำฝึก shop drawing นะครับ โดยส่วนตัวผมก็จะเก็บเอาไว้คือผมผลิตตัว tool ตัวนี้เอาไว้ประกอบการสอนนะครับ ให้นักศึกษาผมเนี่ยสามารถเข้าถึง เทคโนโลยีการใช้ BIM หรือทำ Building Information ง่ายๆ แบบเบื้องต้นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำอะไรต่อไปในคลิปหน้าแล้วกันฮะ อันนี้ก็ไปดาวน์โหลดลองใช้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นจุด2.5 นะครับ แล้วก็ปล่อยวันนี้เลยจุด5ไอ้20มกราคมนะครับสำหรับใครที่เอาไปใช้งานแล้วชื่นชอบ ก็เนื่องจากว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ออกตัวไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ฟรี แต่ก็ไม่ได้เก็บตังค์ก็ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ไม่ฟรีมีมูลค่านะครับ เป็นซอฟต์แวร์มีมูลค่าใช้เวลาในการผลิตขึ้นมานะครับ แต่นักศึกษาใช้ฟรีนักศึกษาใช้ฟรีนักศึกษาในการเรียนก็เอาไปเลยครับไปลองใช้สำหรับคนที่เอาไปแล้วได้ตังค์นะครับ ก็คือไปรับออกแบบเอาไปรับทำโมเดล ถ้าได้ตังค์แล้วก็เลี้ยงกาแฟผมจักหน่อยแล้วกันฮะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเก็บตังค่าซอฟต์แวร์นะครับ แต่ก็ใคร มีพอกำลังทรัพย์ก็สมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube นะครับได้นะครับ ตามลิงก์ตัวนี้เลยนะครับ หรือกดที่หน้าช่องเลยก็ได้นะครับ หน้าช่องมันก็จะมีปุ่มสมัครเป็นสมาชิกนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ